อาจารย์ครับเชิญทางนี้แล้วครับที่ลงจับปลาไหลครับ
โอ้ครูสิจับปลาไหลเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งปลาไหลครับ เอาลงไว้โดนเราไปได้ครับเนี่ย
โอ้ฮะครับ ลงได้ประมาณ 4-5 เดือนนี่ครับอาจารย์
เดี๋ยวมองให้พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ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 
แล้วเราไปคัดตัวใหญ่ตัวน้อยครับ
มีท่อนกล้วยมีท่อนไม้ไผ่ให้ปลาไหลมาหลบ
ครับ
พี่น้องครับ พุ่นน่ะ
โอ้พี่ครับเจ้าพี่
โอ้ยพุ่นน่ะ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  โอ้ไปอยู่จังซี่เนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่ครับพุ่นน่ะพุ่นน่ะโอ้ย
ครับ นี่ครับอาจารย์
โอ้ย
อัดอยู่โอ้อยู่ในกระบังตัวนี้ตายคากระบัง
เดี๋ยวพูดสิเทบัง
หลายครับอาจารย์
โอ้ย
แต่สดว่า น้ำว่าท่านแห้งขักกันไหมครับอาจารย์นี่บอกครับมันก็สิ นี่ด้วยครับอาจารย์
พุ่นน่ะ
ประมาณนี้ครับแตกสดว่า
โอ้บัดนี้เพิ่นสิแล่นไปไสล่ะบัดนี้ เพิ่นสิแล่นเข้าหม้องบ่ล่ะนี่เพิ่นสิเก็บทันบ่ล่ะนี่
เก็บพันครับ
เอามีฮอดปลาเข็งบัดนี้
ครับ
<laughs> พี่น้องเชื่อบ่พี่น้องเชื่อบ่ ว่า ฟาร์มปลาไหลเป็นจั่งใดโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เพิ่นไต่หาอิสรภาพแต่ก็บ่พ้นมือเจ้าของฟาร์ม
ผมเป็นนะครับแล้วมันเข้ามันกระดุดเข้าอยู่น้ำมันนี่แหละครับ
เพิ่นก็สิเข้าไปหม้องเก่าเพิ่นล่ะว่าติ
แม่นครับ
โอ้ย
ลูกมันครับอันนี้ครับอาจารย์
กินปลาไหลที่ปลอดภัยกินบ่คิดบ่เคียงครับ
ที่เอาปวกให้มันกินครับ อนุบาล
เอาปวกให้กินว่าติ
ครับ
นำก็บ่ทันบัดนี้ ไม่ทันบ่ล่ะครู
บ่เป็นนะครับ
มันบ่ไปไสดอกว่าติ
แม่น
ปลาไหลเด้อพี่น้องนี่โปรดสังเกตเด้อบ่แม่นได้อื่นไกลเด้นี่
เป็นตะเลี่ยงค่ะครับอาจารย์ลงทุนบ่หลาย ลูกน้อยมันครับตัวใหญ่มันก็กินไปกันหลายรุ่นแล้วขายก็ดี ได้ใบดินแบบนี้เรากำเอาเลยครับมันจะบ่ลื่น
โอ้เป็นเทคนิคเนาะ
ครับแม่น
นี่
ขอปัดขึ้นมาเลยครับ ปลาเค็งนี่เอามาทำความสะอาดบ่ออีกทีนึง
เจ้
ครับบ่ให้มัน อันนี้คือลูก ที่มันได้ใหม่ๆครับมันจะออกลูกตลอด บ่เลือกหน้าแล้งหน้าฝนครับ เป็นสัตว์สองเพศค่ายขีดเดือนครับ แล้วค่อยคัดเอาตัวใหญ่อีกทีนึง แล้วนี้เอาออกให้พี่น้องเบิ่งครับอาจารย์ เขาว่าเชื้อนอนกินกันได้เลี้ยงไว้แล้วก็ พอได้ครับ
อาหารที่ครูเอาหยังให้กินแหน่
มันก็กินง่ายครับบางครั้งฉุกเฉินมาเขาก็เอาอาหารกบอาหารปลาดุกเขาก็กินครับอาจารย์แต่ส่วนมากผมก็จะปวก
โอ้
แล้วก็หนังงัวครับ
โอ้มีปวกมีหนัง
หรือซับไก่บดหนังบดเอ็นบดอะไรก็ได้ครับมาวานมันกินครับ
ดีหลายพี่น้องเดี๋ยว
มีแต่ลูกรุ่นใหม่ๆครับอาจารย์
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ครับ รุ่น หากออกใหม่ๆครับรุ่นใหญ่กะจำหน่ายไปบ้างเดี๋ยวแล้วครับ โลละ250 300ครับ
พี่น้องครับนี่คือฟาร์มปลาไหล เป็นบ่ออนุบาลในการเลี้ยงปลาไหลเลี้ยงแบบพื้นบ้านเลี้ยงแบบง่ายๆ
มาคัดดูตัวใหญ่บอลนี่ครับอาจารย์ นี่ครับ
เบิ่งครูสิหาตัวใหญ่พุ่นน่ะ
การอยู่ของมันก็จะเป็นลักษณะนี้นี่ครับอาจารย์เห็นบ่ลูกน้อยๆแต่ที่ได้ใหม่ครับ
พุ่นน่ะโอ้ ย
นี่ครับอาจารย์
โอ้ยพี่น้องเบิ่ง
นี่ครับหมดอยู่ของมัน
เบิ่ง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 พุ่นน่ะ
ครับเขาก็จะเอา หยวกกล้วยซับบดกับปวกกับอาหารครับมาไว้มันก็จะเข้ามากินอยู่ในนี้แหละครับ แต่ยังมันพยายามจำลองธรรมชาติของมันให้ได้มากที่สุดครับ ครับ เห็นไหมครับอาจารย์ มันก็จะอยู่แบบนี้แบ้บนี้
โอ ย
หลายครับ ลูกมันครับ เตละบ่อเตละบ่อ ยามหมูกันนะยามบางร้านก่อน
เบิ่งให้พี่น้องเบิ่งบางลั่นบัดนี้
นี่โอ้มีแต่ปลาบ่โอ้โหปลาเค็งยำนาครับอันนี้
เบิ่ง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  โอ้โห
อยากยำได้ก็ได้กินครับอาจารย์
มีหอดปลาเข็ง
ครับ
ไม่ปลาเข็งกับปลาไหลมันกัดกันบ่ครู
บ่เด้อครับบ่เห็นเขาก็อยู่นำกันอยู่ครับปลาเค็งก็ต้องเลี้ยงไว้ ได้ช่วยกันทำความสะอาดบ่อครับ
โอ้นะ โอ้ย
นี่ครับ
เบิ่ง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 
ปลาไหลนาเฮานี่ครับ
พี่น้องครับบ่ธรรมดาพูดนะ นี่คือ เกษตรกรตัวอย่างเป็นคนเขียนเพลงคู่เพลงสกลนครครับครูสมยศดงภูยาว จับบ่พี่น้องจับบ่
โครงการนอนนาหาความขืดครับอาจารย์
<laughs> ไม่หยังก็ครู่ว่าใหม่กันนะ โครงการหยังก็
โครงการนอนนาหาความขืดครับ บ่แม่นเบิดความขืดปานใดนะครับ
ไม่ใช่หมดความคิดแต่เป็นหาความคิด
ครับ
พี่น้องครับหนีจากเฮือนจากซ่านมาอยู่ทงอยู่ทา เพิ่นใส่ชื่อว่าโครงการนอนนาหาความคิด
นี่คือบอนครับอาจารย์นี่
บังไม้ไผ่
ปลาเค็งก็ยากก็พอได้กินครับ
คุณนะ ยกไว้คุณยกไว้ยกไว้ปลาเข็งไว้ดิปูปลาหมอครับท่านผู้ชมครับปลาหมอด้วย
ครับ จากตัวเล็กๆตอนนานะครับ
เขาจะมา ดูแลสระปลาทำความสะอาดช่วยปลาไหล
ครับ
เว้ย
อยากปลากินปลา ครับบ่อนี้ทดลองเลี้ยงหอยครับอาจารย์
มาใส่ให้พี่น้องเห็นชัดๆบู๊
อันนี้ ครับ
พี่น้องครับหอยเชอรี่สิมีเชอรี่ทองเชอรี่ดำเชอรี่เขียวเชอรี่น้ำตาล
ครับ อันนี้ลูกๆของมันครับนี่ครับอาจารย์กำลังออกแม่เพลูก เอาจะเอาไข่งูไข่ควายครับมาให้มันกินมันจะชอบกินมากครับแล้วก็เศษผักเศษหญ้าครับ เลี้ยงเยียนสลับน้ำพร้อมครับอยู่ในนี้ก็ดีพื้นที่บ่เปล่าประโยชน์ครับ อันนี้ก็คือหูของเยียนครับนี่
อู้เอียน
แม่นครับ
ฝรั่งเอิ่นน้ำเฮาได้เอียล แต่ว่า E L E L แปลว่าปลาไหลครับพี่น้อง
<laughs> ครับ นี่แหละครับอาจารย์มันก็จะควัดรู้อยู่ไปนี่แหละครับ
โอ้
ครับ อยู่ในนี่แหละ แต่บ่กล้าจกบ่ได้ใส่ถุงมือยามบาดมือ
โอ
<laughs> ห้อยครับ
มักหอยหลายพี่น้องครับ
แม่นครับ
นี่คือฟาร์มเชอรี่อีกแบบหนึ่ง
เอียนจะอยู่นี่แหละครับ อาหารเขาก็จะฝังไว้ประมาณนี้เอียนเขามากิน หอยก็กินครับเอียน นี่ครับโป่งของเอียนโอ้
ปะโถปะโถ
ของเอียน <laughs> มันดุดอยู่ทางนี้ครับ แม่นเบิดละครับนี่มือแวบนี่ครับ นี่แหละครับ นี่ครับหลายนะครับนี่ก็ดี
พี่น้องครับ ปลาไหลคักๆดิ
<laughs> นี่ครับ
ปลาไหลคักๆ ขนาดย่ามตัดต่อบ่เป็นนี่มันผักสิไล่ตาพี่น้องครับ เป็นคักเข็นแน่พี่น้องครับ มักหอยเชอรี่ครับ เลี้ยงคู่กับปลาไหลเป็นระบบนิเวศ อัน บัดนี้สิมาเบิ่งปลาไหลใหญ่ว่าซั่นว่าเดี๋ยวน้ำยามสิพาพี่น้องไปเบิ่ง
หรือว่ามีแต่ปลาไหลน้อยบ่ ใหญ่นำบ่อยากทันครับมีแต่ลูกมัน คนมาซื้อก็ขายไปเรื่อย
พี่น้องเบิ่งดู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  คุณน่ะง่วงงางง่วงงางง่วงงาง
โอ้แน่นกระบ้างเลยครับอาจารย์
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้โห เป็นตะหางย้อน
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน โอ้หลายครับอาจารย์หลายหลาย ครับโอ้โห เอาเข้าไปบังดู ปลาครับอาจารย์เนี่ยโอ้ หลาย
บังไม้ไผ่บังเดียวเบิ่งดูพี่น้องครับมีทั้งปลาเค็งมีทั้งปลาไหล เบิ่งเบิ่งเบิ่งบังนี่
ดูครับอาจารย์นี่
โอ้ยคุณ <laughs> สนุกสนุกเอาสนุกเอา นี่คือความสุขที่อยู่แบบบ้านๆพี่น้องครับ ครูสมยศดงภูยาว นักเขียนเพลงตำนานคุณนายสวนยาง
เอาปลาเค็งปิ้งเดี๋ยวบอกครับอาจารย์
ไม่ ผู้สิกินได้มันกินปลาเค็งพุ่นละให้หมู่กินซะปลาไหล
เดี๋ยวพ่อยาครับจัดให้ มีหลาย อยากกินปลาไหลปลาเค็ง แต่คุณอ้วนนะมัน นี่ครับ บ่ได้โม้ครับอาจารย์ปลาเค็งหลายโพด จักปลาเค็งปลาไหล ใครมีพื้นที่เล็กๆน้อยๆก็สามารถเฮ็ดได้ครับ เอาปวกให้กินครับ
โอ้ใส่ปวก
ปลาไหลน้อยก็จะได้กิน เอาปลาเค็งไปปิ้ง เดี๋ยวก็จะปล่อยน้ำเข้าบ่อครับ เอาจำนี้น่าจะพอละน่าจะได้หลายโลแล้ว
น้ำนี่เอามาจากไสครูคือน้ำที่เฮาสูบนี่
ครับน้ำที่ใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เหรอครับอาจารย์
สุดยอดพี่น้องครับเห็นบ่โซลาร์เซลล์ถังเดียวได้ถังใหญ่กลายเป็นประปาบาดาลนี่คือ โรงเรือนโรงฟาร์มปลาไหล เลี้ยงปลาไหลเลี้ยงหอยเชอรี่ อยู่ในนี้หมดครับ พี่น้องครับนี่คือไก่ป่าครับ เดี๋ยวนำย่างให้พี่น้องเบิ่งไก่ป่า นี่ไก่ป่า กำลังนำจีบสาว <laughs> เพิ่นนำจีบสาว ไก่ป่าตัวใหญ่ตัวนี้มีไก่ป่าตัวหนึ่งตัวน้อยๆฮ้องม่วนม่วนขันม่วนๆพี่น้องครับยามเช้าน้ำยามตื่นขึ้นมา นั่นเว้ามาแล้วก็โชว์เสียงออกอากาศได้เด้ <laughs> วิมานบ่วิมานบ่ ตะเวนกำลังขึ้นครับพี่น้องครับตอนนี้กำลังสิเข้า7 โมงกว่าๆครูสมยศกำลังสิเตรียมภารกิจกับข้าวกับปลา
เก็บปลาเค็งครับปิ้งให้อาจารย์ครับ
โอ้ปลาเข็งบัดนี้ปลาหมอครับท่านผู้ชมครับมีปลาหมอมีปลาไหลวันนี้ไม่ธรรมดามิธรรมดาโอ้ยพูด
ยามเกี่ยวข้าวมันน้ำแห้งเก็บไว้ครับอาจารย์
โอ้ยมันคือเฮ็ดคือปลาขอนเด้บัดนี่ โอ้ยป่านเก็บปลาขอนอยู่ทงไร่ทงนา
<laughs> แม่นครับ ปลาซิวปลาขาวน้อยมันปกติผมก็มาลงไว้ตลอดครับ ที่มันอยู่ในนั้นก็ดี ยามบ่มีกินมากะยามย่านโควิดกะกินมันเลาะนี่แหละครับบ่ออกไปกลางบ้าน บ่ไปไส
พี่น้องครับคุณนายสวนยางกำลังปล่อยงัวออกไปสู่ สถานประกอบการกลางทุ่งนาบัดนี้ <laughs> มีสถานประกอบการ เดี๋ยวนำย่ามให้พี่น้องเบิ่ง เป็นภาพที่บ่ธรรมดาครับ
ลูกกะทำความสะอาดล้างบ่อเลยครับ
อันนั้นคือภารกิจของคุณนายสวนยางแม่บ้านเพิ่น ชะเลาดงภูยาวครับ เสียงไก่ป่าเสียงไก่บ้านอยู่นำกันได้อย่างไมตรีอย่างสันติ ส่วนอยู่ทางพี่ก็เป็นครูสมยศ งมเศร้าอยู่กับฟาร์มปลาไหลฟาร์มปลาเข็ง แอ่นปลาขอ <laughs> โอ้ย บัดนี้สิเอาน้ำลงติครู
ครับ เดี๋ยวเลือกปลาอีกคนครับคือยังมีตัว
โอ้เลือกปลาซะก่อน
อันตัวน้อยค่อยปล่อย
ครับ ครูสมยศกำลังเก็บปลาตัวนี้รถหมู่ใดกำลังกระเสือกกระสนสิก็แบบเพิ่นเข้าใจผิดแล้วเด้เพิ่นว่าเพิ่นสิเอาตัวรอดพุ่นนะ นะครับ นี่คือปลาไหลครับเอียนครับ เอี่ยนครับ ให้เห็นแต่ละตัวชีวิตของเขาต้องกระเสือกกระสน หลังจากที่เขาได้อยู่นั้น
คือเดียวกับคนเฮานี่แหละครับอาจารย์กระเสือกกระสนคือเดียว
กระเสือกกระสนเอาตัวรอดในชีวิตพูดนะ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 ตัวใหญ่ๆกันพูดนะคือเก็บเขานะ <laughs> โอ้ย
ตัวน้อย ล่างบ่อครับอาจารย์
ในที่สุดก็กลับขึ้นมาอยู่ในคูถังคือเก่า โอ้ยบุยบุยบุย
น้ำระบายออกจุดนี้ครับ ต้องระบายครับน้ำเสียน้ำดำมันจะออก น้ำไล่ครับ
พี่น้องครับนี่คือการล้างอ่างหลังจากที่ครูได้เก็บผลผลิตมา ยังเหลือป่าอยู่ในอ่างพอสมควรอยู่แต่ว่าเอามาโชว์น้ำยามถ่ายทำให้พี่น้องเห็นว่านี่คือชีวิตง่ายๆของ คนทงไฮ่ทงนา ครูเพลงสวนยางนามของสมยศดงภูยาวครับ
ครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับอาจารย์